สวัสดีค่ะ Isaan พาทิน in America จ้า มาพ้อกันมื้อนี้อีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้มาพ้อกันตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะบ่ได้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายเว็นเพราะว่าคิดว่าอั่นพี่น้องอาจสิอั่นบ่อั่นบ่ว่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอั่นติดสงกรานต์บ้านเราเนาะจ้ะเนาะคือสิแบบว่าเออยากจั่งซี้เนาะแล้วก็เพราะว่าอั่นทุกคนก็กลับบ้านกลับเมืองเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มากินข้าวอั่นผัดกะเพราหมูกรอบจ้ะคลุกคลุกหนูอันนี้หนูซื้อมาจากร้านไทยหมู่บ้านหนูไปกิน หนูไปกินแล้วหนูกินไปครึ่งหนึ่งมันบ่เบิดนะจ๊ะเนาะแล้วก็หนูก็เลยอั่นห่อใส่นี่กลับมาแล้วหนูก็เลยมาเฮ็ดคลุก มาจ้ะมากินนำกัน กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานกันมื้อนี้อืมกินกับอิหยัง กินผัดกะเพรากับบักมะระกับบักแตงกินได้ซุผักเลยเป็นคนมักกินผักอืมแซ่บแซ่บเพิ่นเฮ็ดแซ่บใช่เพราะว่าปกติ <coughs> หนูสิบ่ค่อยมักกินข้าวนอกบ้านปานใดจ้ะโดนโดนเที่ยอืมแซ่บแซ่บบักมะระสวัสดีสวัสดีปีใหม่ไทยเด้อจ้าทุกผู้ทุกคนอิจฉาคนได้กลับบ้านเนาะปีกายหนูก็กลับอยู่แต่ว่าปีนี้หนูบ่ได้กลับคายากงานเนาะจ้ะเนาะปีนี้ก็เลยปลีกตัวไปบ่ได้อืมบักมะระกินบักมะระกับผัดกะเพราอืมครับพริกน้ำปลานี่หนูโรยใส่ไปแล้วเด้อจ้ะพริกน้ำปลานัวนัวหน้าตาแบบว่าบ่ค่อยนัวแต่ว่านัวอืม กับบักมะระสดก็เข้ากันนะจ๊ะผัดกะเพราเนี่ย ครับ บ้านเราก็ยังได้ยินข่าวว่ามีพายุฤดูร้อนนำ เล่นสงกรานต์ม่วนบ่ แต่ว่าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วล่ะ สงกรานต์ฝนมักตกยามสงกรานต์ อืม ยับ วันสงกรานต์อยู่ แอล เอ <coughs> เขาก็มีงานสงกรานต์อยู่นะแต่ว่าหนูบ่ได้ไป คนมันหลายเนาะหนูก็เลย ขี้คร้านไป บ่มีหม้องจอดรถขี้คร้านไปหาหม้องจอดรถ แล้วก็ขับรถไปไกลนำจากหม้องที่หนูอยู่หนูก็เลยบ่ไปจ้ะ เรากินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานจ้ะ กินข้าวเฮ็ดงาน เฮ็ดงานกินข้าว วนอยู่ส่ำนี้ล่ะชีวิตเนาะ อือ แซ่บแซ่บ บักมะระ บักมะระกับผัดกะเพราเข้ากัน เป็นอิหยังที่บ่น่าจะเข้ากัน แต่ว่ากินแล้วแซ่บ กินนำกันแล้วแซ่บ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ อืม บ่ต้องสั่ง เกรงใจเลย อิ่มแล้วก็ไปหาเฮ็ดงานแล้วบัดทีนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อค่ะ อยู่ดีมีแรงทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ